SoCool School แนววันนี้เรามากันที่โรงเรียนชายล้วนชื่อดังย่านฝั่งธน ทวีธาภิเษกนั่นเองครับ มีคนกระซิบบอกเราว่ามีหนุ่มคนหนึ่งหน้าตาดีตีกลองเก่งเจ๋งสุดๆ อวดอ้างสรรพคุณมาขนาดนี้ ต้องขอไปทำความรู้จักกับเขาหน่อยแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ ผมนนท์กิติพงศ์ศิรยาคม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนทวีทาพิเศษครับกลองชุดเป็นเครื่องดนตรีที่สนุกครับตีแล้วเร้าใจดีครับ เท่เลยด้วยครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากมือกลองเก่งๆ หลายๆ คนนะครับผม มือกลองที่ชอบนะที่เป็นไอดอลเลยครับคือพี่การโปเตโต้ครับเขามีท่าตีที่แบบเท่มากแล้ว smart ผมชอบนะครับ เคยไปประกวดที่งาน Future Judith Band Contest ครับที่ Future Park รังสิตครับผม ส่วนฝีมือการตีกลองของผมจะเป็นยังไงไปเจอกันที่ห้องซ้อมดีกว่าครับ
เจ๋งสมคำล่ำลือจริงๆครับ และนี่ก็คือหนุ่ม SoCool School แนวของเราในสัปดาห์นี้ครับ